มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ด หน้าตาน่าทานมากเห็นไหมคะ อันนี้เป็นเนื้อน่องก็คือน่องอันนี้แกะออกมา แล้วก็เป็นเนื้อน่องเป็นอันด้วย เห็นไหมคะบะหมี่น้ำร้านนี้ถูกที่สุด เท่าที่เคยทานมา ถ้ามาประดิพัทธ์หรือแยกสะพานควาย อันนี้คือประดิพัทธ์ซอยประดิพัทธ์ยี่สิบนะคะ ตรงข้างคอนโดเดอะไลน์ เนี่ยนะคะ ราคาก็ถูกมาก ไม่แพงเลยค่ะ อร่อยมากด้วย ใครสนใจมาชิมนะคะ มีหลายอย่าง มีราดหน้าผัดซีอิ๊วผัดหมี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นยาจีนนะคะ สุดยอดความอร่อยในย่านนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ใครสนใจก็โทรสั่งได้ โทรกินได้นะคะ มีเบอร์โทรด้วย นายชัยตัวจริงนะคะ เห็นไหมคะ ต้องสั่งก่อน สิบเอ็ดโมงนะคะ ถ้าหลัง สิบเอ็ดโมงอาจจะไม่ได้ทานนะคะ เพราะก็จะหมดเร็วมากค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ มีหลายเส้นหลายอย่างนะคะ เครื่องปรุงพร้อมนะคะ เราก็จะปรุง อันนี้มาทานทุกครั้งค่ะที่มาชอบถั่ว จะใส่ถั่วด้วย เห็นไหมคะ อร่อยมากค่ะ ทานเท่าไหร่ก็ได้ เห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ปรุงนิดหน่อยก็อร่อยแล้วค่ะ น้ำก็มีหลายอย่างนะคะ น้ำเปล่า น้ำกาแฟนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ เส้นก็ไม่น้อยนะคะ ชามนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบห้าบาท ถ้ามีน่องด้วยนี่ก็อาจจะเพิ่มอีกหน่อย อาจจะอยู่ที่ไม่ไม่เกินห้าสิบห้าบาทนะคะ สนใจมานะคะ ประดิพัทธ์ซอยยี่สิบค่ะ ร้านเป็ดนายชัยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ โทรสั่งได้ค่ะ ตามเบอร์ที่เรา อ่า เบอร์อยู่ตรงนี้เลยนะคะ หรือทวนให้อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ค่ะ นายชัยนะคะ สวัสดีค่ะ